TikTok Series วิธีขั้นตอนสร้างรายได้ สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องในตุ๊ก Infinity แปดแปด นะครับ ก็เมนูตรงนี้มีอะไรฝากนะครับ แล้วก็ติดตามช่องในตุ๊กด้วยนะครับ ขอคนละหนึ่งตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับอ่ะทีนี้ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปเรื่องของเกณฑ์การสร้างรายได้ของ TikTok นะ ให้ดูใต้คลิปนี้นะครับ ใต้คลิปนี้จะมีตรง title เนาะเพื่อนๆเข้าไปดูตรงนั้นนะครับ มีรายละเอียดของตัว TikTok Series อยู่ แล้วก็ใครอยากเรียนรู้การตลาดออนไลน์แบบมืออาชีพก็เข้าไปดูที่ตรงนี้ได้ มีตรงตรงนี้เช่นกันนะครับอ่ะทีนี้ต่อมานะครับ เมื่อเราผ่านเกณฑ์และเราอยากจะเริ่มสร้างรายได้แล้วเราจะต้องทำยังไง ทีนี้รายได้เนี่ยนะครับ ที่ผมได้ลองทำมานะครับเพื่อนๆก็จะมีรูปแบบประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นรายได้นะครับ จากใน TikTok Series ที่ผมทำขึ้นมานะครับ เพื่อนๆก็จะมีรายได้เนี่ย ตรงเนี้ยมันก็จะเป็นหน่วยเป็นดอลลาร์เนาะนะครับเนี่ยเห็นไหมแล้วข้างหลังเนี่ยเราก็จะมีจำนวนจำนวนนะครับ แล้วก็การเงินเงินต่างๆเนาะใครที่อยากเรียนรู้เรื่องอะไรสามารถคลิกดู TikTok Series ที่หน้าโปรไฟล์ผมได้เลยเนาะนะครับเพื่อนๆอ่ะทีนี้เรามาดูวิธีการเข้าไปเช็คก่อนนะครับ ว่าเราเช็คยังไงเผื่อบางคนเนี่ยยังไม่ได้ดูคลิปแรกใช่ไหมครับ ก็ดูคลิปนี้เลยว่าถ้าเราจะเช็คเช็คยังไงนะครับ ให้เพื่อนๆดูวิดีโอต่อไปนี้เนาะแล้วก็ลองทำตามนะครับอ่ะว่าแล้วก็ไปดูกัน แล้วก็เดี๋ยวช่วงท้ายนะครับ ผมจะมีให้ดูด้วยว่าเราสามารถรับรายได้ได้จริงไหมนะครับเพื่อนๆ ให้เราเข้ามาที่โปรไฟล์ของเรานะครับ ไปที่สามขีดข้างบน พอเราคลิกเข้ามาแล้วเนี่ยให้เราไปตรงคำว่าเครื่องมือผู้สร้างนะครับ แล้วเลื่อนลงมาเราจะเห็นคำว่าเห็นไหมครับเพื่อนๆเอ่อ create เอ่อ creator next ไหมครับ แล้วมันจะมีคำว่าซีรีส์ถ้าของใครไม่ขึ้นคำว่าซีรีส์แปลว่ายังเปิดสร้างรายได้ไม่ได้ ก็ยังไม่ต้องไปพะวงหรือว่าไม่ต้องไปสมัครนะครับ แล้วก็ใครที่ยังไม่เข้าใจว่าแอร์มันมีข้อมูลเรื่องของเกณฑ์การสร้างรายได้ยังไงเนี่ย ให้เพื่อนๆดูเกณฑ์การสร้างรายได้ใต้คลิปนี้ ใต้คลิปนี้ตรงรายละเอียดของข้อมูลนะครับ มันก็จะมีให้เพื่อนๆดูวิดีโอของเกณฑ์การสร้างรายได้ใน TikTok นะครับ ว่าเป็นยังไง หรือท่านใดที่ผ่านเกณฑ์แล้วนะครับ ก็ให้เราลองคลิกเข้าไปครับ มันจะขึ้นหน้านี้มาให้เลย ถ้าขึ้นหน้านี้มาแบบนี้นะครับ แปลว่าผ่านแล้วนะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะเพิ่มตัวซีรีส์เข้าไปได้เลย ทีนี้เรามาดูวิธีการสร้างวิดีโอกันนะครับ เพื่อนๆว่าเรามีวิธีการสร้างวิดีโอยังไงนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยเขาก็จะเขียนเลยนะครับว่าเราจะต้องสร้างนะครับบนเดสก์ท็อปนะครับ อันดับแรกคือเราต้องสร้างบนเดสก์ท็อปนะครับ โอเคไหม ก็เดี๋ยวค่อยไปเรียนรู้กันนะครับ ต่อมานะครับวิดีโอเนี่ยนะครับให้เพื่อนๆดูตรงตรงข้อสี่นะครับ ตรงข้อสี่ตรงนี้เนี่ยให้เพื่อนๆทำความเข้าใจนะครับว่าวิดีโอเนี่ยมีความยาวสูงสุดนะครับ แปดสิบ รายการต่อซีรีส์นะครับ แปดสิบ รายการต่อซีรีส์แล้วก็นะครับ สามารถความยาวระหว่าง สามสิบ วินาทีถึง ยี่สิบ นาทีนะครับ ถึง ยี่สิบ นาทีแต่นั่นแปลว่า หนึ่ง คลิปของเราสามารถทำได้สูงสุดคือเท่าไหร่ครับ หนึ่ง คลิปมีความยาวได้ ยี่สิบ นาที แล้วใน หนึ่ง ซีรีส์เนี่ยสามารถทำได้ทั้งหมด แปดสิบ คลิปนั่นเอง แปดสิบ คลิปนั่นเองนะครับ โอเคไหม ซึ่งหน่วยเนี่ยนะครับวิดีโอเป็นรูปแบบนะครับที่เป็นแบบ เอ็ม วี พี อ่า M เอ็ม พี ดี อ่า เอ็ม พี โฟร์ อ่าเป็นแบบ เอ็ม พี โฟร์ นะครับ รายละเอียดความละเอียดสูงสุดเนี่ย สี่ สี่กิกต่อวิดีโอนะครับ แล้วก็ วิดีโอเนี่ยต้องเป็นแนวตั้งและแนวนอน ซึ่งเป็นทั้งได้ได้ได้ทั้งแนวตั้งและก็แนวนอนนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าวิดีโอทั้งหมดเนี่ยของคุณจะประสบความสำเร็จส่งผลให้ ตรงนี้เนี่ยพอเราทำแล้วเราส่งเอ่อส่งคลิปขึ้นไปเนี่ยนะครับเพื่อนๆมันจะ ต้องรอเมื่อรอแล้วมันก็จะผ่านเกณฑ์เนาะก็เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปแล้วกัน ทีนี้วิธีการเพิ่มซีรีส์เนี่ยก็ไม่ยากนะครับ ก็ให้เพื่อนกดตรงคำว่าซีรีส์เห็นไหมครับ ก็กดเข้าไปครับ เสร็จแล้วก็ให้ใส่ชื่อ ผมก็จะลองใส่เป็นตัวอย่างให้ดูเนาะตัวอย่างตัวอย่างนะครับ เมื่อกี้ผมลองเล่นแล้วผมอยากรู้ว่านะครับว่ามันจะได้ไหม นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเราใส่ชื่อชื่อเนี่ยก็ข้างบนดูเลยครับความยาวนะครับ ชื่อเรื่องไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ คำ ส่วนคำอธิบายเนี่ยตรงนี้จะไม่เกิน ห้าร้อย คำเนาะนะครับ แล้วก็รูปภาพเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ เราก็เพิ่มรูปภาพขึ้นมาได้เลยนะครับเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวผมจะลองเลือกรูปภาพมาให้ดูเนาะ นี่นะครับแบบนี้ รูปภาพมันก็จะโชว์ให้เราแบบนี้นะครับพอนี้พอเลื่อนลงมานะครับ เราก็จะเจอคำว่าเอ่อเลือกราคา เห็นไหมครับ ตรงเลือกราคาพอเราคลิกเข้าไปเนี่ยมันก็จะมีราคาให้เราเลือกสูงสุดคือ หนึ่งร้อยแปดสิบแปดจุดเก้าเก้า ดอลลาร์นะครับ ก็ประมาณ หกพัน กว่าบาทนั่นเองนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าซีรีส์ของเราเป็นยังไงนะครับอ่ะสมมติเราเลือกแค่นี้อ่ะอย่างเงี้ยนะครับ เราก็เลือกได้นะครับ แล้วก็มันจะมีติ๊กส่วนลดแบบจำกัดเวลานะครับ ซึ่งใช้งานได้สำหรับผู้ขายร้อยคนแรกภายใน เจ็ด วันนะครับ ตรงนี้เนี่ย ก็ถ้าเราจะเลือกเนี่ยมันก็จะมีพวกส่วนลงส่วนลดอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ไม่ต้องไปลดมันนะครับ เสร็จแล้วพอเราทำตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะทำ ขั้นตอนถัดไปได้เลย ตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าคุณสามารถสร้างซีรีส์ใหม่ได้นะครับ แล้วก็การอัปโหลดวิดีโอเนี่ยก็ยังต้องอัปโหลดวิดีโอผ่านตัวเว็บไซต์นะครับ ตัว TikTok slash series อยู่ดี นั่นแปลว่าเวลาที่เราจะอัปโหลดนะครับ ข้อมูลเนี่ยนะครับ พวกวิดีโอต่างๆ ต้องโหลดในคอม ต้องอัปโหลดในคอม กดรับทราบไป อ่ะ มันก็จะขึ้นเป็นตัวอย่างมาข้างล่างเห็นไหมครับ รอดำเนินการ พอเราคลิกเข้าไปมันก็ไม่มีให้เราทำอะไรเห็นไหมครับเพื่อนๆ ก็ไม่มีให้เราทำอะไร ก็ขั้นตอนต่อไปคือเราต้องไปอัปโหลดในในคอมนะครับ เมื่อกี้เรื่องของการการใช้งานใช่ไหมครับเพื่อนๆ เพื่อนๆจะเห็นว่าเราสามารถที่จะตั้งข้อมูลต่างๆได้ แต่เราไม่สามารถอัปโหลด วิดีโอได้ ซึ่งวิดีโอที่เราจะต้องอัปโหลดเนี่ย เราจะต้องไปอัปโหลดใน ส่วนของเว็บไซต์ใน TikTok นะครับ slash series ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับผมไม่ได้ทำสอนไว้นี้เนาะจะจะอยู่ในซีรีส์ตรงนี้ จะอยู่ในซีรีส์ตรงนี้เพื่อนๆสามารถเข้าไปช็อปนะครับตัว TikTok Series ตรงนี้ได้ ลองเข้าไปดูนะครับ ข้อมูลต่างๆ ผมจะเอาไว้นี้ทั้งหมดเลย ให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าไปดูนะครับ แล้วก็เรียนรู้นะครับ ไปสนับสนุน TikTok Series กันนะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีรายได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูตัวอย่างนะครับว่าเฮ้ยถ้าเราทำแล้วเนี่ยเรารับรายได้ได้จริงไหมนะครับ จากตรงนี้จากตรงนี้นะครับ
เรามาดูว่าเรารับรายได้ยังไงนะครับ ก็เข้าไปตรงคงยอดคงเหลือนะครับ แล้วเราก็ไปดูตรงอื่นๆนะครับ เพื่อนๆจะเห็นตรงคำว่ารายได้รายเดือนเห็นไหมครับ ตอนนี้เนี่ยของผมเห็นที่มีก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งสี่เจ็ด เห็นไหมครับ ก็กดเข้าไปครับ เห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นรายได้จาก TikTok Series นะครับ แล้วเขาก็จะโอนเข้าระบบ PayPal ของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งข้อมูลต่างๆ การสมัคร PayPal ต่างๆ เนี่ยก็ให้เพื่อนๆไปดูเนาะนะครับ ไปดูไปดูที่ TikTok Series ที่ผมทำไว้แล้วกันนะครับ ก็จะอยู่ตรงนั้นนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เรื่องของการสร้างรายได้กับ TikTok Series นะครับ อย่างเมื่อกี้ก็คือเป็นตัวอย่างของการสร้างรายได้เนาะที่เราจะได้รับกับ TikTok Series นั่นเองนะครับ ใครที่ผ่านแล้วลองไปทำกันนะครับ แล้วก็ท่านใดที่สนใจอยากเรียนรู้วิธีการทำเงินเพิ่มในหลาย ๆ ช่องทางในหลาย ๆ รูปแบบนะครับ จากหลาย ๆ แพลตฟอร์มเนี่ย เพื่อนๆสามารถคลิกดูใต้คลิปนี้ได้นะครับ จะมีตัวอย่างคลาสเรียนอยู่นะครับ ก็ลองไปดูว่าเอ๊ะตัวอย่างคลาสเรียนมันน่าสนใจไหม ถ้าน่าสนใจนะครับ สนใจอยากจะเรียนก็ทักมาได้ที่หน้าโปรไฟล์ได้เลย แล้วก็ไปเรียนรู้กันเนาะอ่ะไปสร้างรายได้กับ TikTok Series กันนะครับเพื่อนๆ